สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันนะครับที่เรามานอนที่จันทบุรีนะครับอำเภอเมืองนะครับ ก็ติดกับแม่น้ำจันทบุรีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้เราจะมารีวิวโรงแรมที่เรานอนนะครับ ชื่อว่าบ้านริมอ่าวนะครับ ติดแม่น้ำจันทบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มรีวิวให้ดูเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะตั้งแต่เราเปิดประตูมาเลยนะครับ ซ้ายมือของเราก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับขวามือก็จะเป็นที่วางกระเป๋านะครับ เป็นชั้นวางเล็กๆนะครับสองชั้น ถัดมาอีกหน่อยก็จะเป็นมินิบาร์เล็กๆนะครับ พร้อมกับชั้นวางของบอกรหัส ไวไฟ ด้วย แล้วก็มีเหมือนน้ำหอมเล็กๆนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตู้เย็นนะครับ ถัดออกมาก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แล้วก็ซ้ายมือเรานะครับ เข้ามาข้างในก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ มีห้องอาบน้ำมีกระจกปิดกั้นนะครับ แล้วก็มีชักโครกอยู่ตรงนี้นะครับ อ่างล้างหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ ถัดออกมานะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆนะครับ เอาไว้ให้เราทำงานนะฮะอ่าเลยไปนู่นก็จะเป็นเตียงนอนนะครับ หันหน้าไปที่ระเบียงนะครับอ่าตรงนี้ก็จะมีชั้นเพื่อให้วางของได้นะครับ แล้วก็มีทีวีเล็กๆ มีโซฟาเล็กๆนะครับโรงแรมที่นี่จะเป็นโรงแรมขนาดเล็กนะครับ มีแค่สองชั้นเองนะครับ ไม่มีลิฟต์ แล้วก็ข้างหน้าเรานู่นก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกที ตอนนี้มันมืดแล้วนะฮะก็บรรยากาศรอบๆห้องก็ประมาณนี้ครับมาสองคนครับ นอนสองคนกำลังพอดี เตียงหกฟุต king size ครับ โอเคครับพรุ่งนี้ถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าให้ดูนะครับ สวัสดีครับอย่างที่บอกไว้นะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะพามาดูวิวนะครับ อันนี้หน้าห้องพักก็จะเป็นประตูบานใหญ่ๆเลยนะครับ มีม่านเตียงนอนก็จะหันหน้าไปทางประตูเลยนะครับ ตื่นมาก็จะเจอกับวิวอย่างนี้เลยนะครับอ่าอากาศดีมากครับวันนี้ อันนี้เป็นบริเวณหน้าห้องพักเรานะครับ เราอยู่ชั้นสองก็ด้านหน้าก็จะมีเป็นบ่อ บ่อเลี้ยงปลานะครับ มีสระบัวใบบัว ฝั่งนู้นก็จะเป็นโซนห้องพักอีกโซนหนึ่งนะครับ ด้านหน้าเราก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับ พร้อมกับห้องจัดเลี้ยงอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ที่เห็นไปไกลๆนู้น อันนั้นเป็นแม่น้ำนะครับ จันทบุรีน้ำจะเป็นน้ำก่อยนะครับ นี่คือบรรยากาศหน้าห้องพักเรานะครับ ก็สวยงามแล้วดู เป็นธรรมชาติมากนะครับ จริงๆโซนนู้น ที่มีห้องอาหารเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะครับ มันจะมี ร้านอาหารแล้วก็ นั่ง ทานข้าวติดกับริมแม่น้ำโอ้โหบรรยากาศดีมาก วันนี้อากาศเย็นสบายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศของโรงแรม บ้านริมอ่าวนะครับที่จันทบุรี โอเคครับสวัสดีครับ